มื้อนี้ก็พ่อวิถีคนขยันสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่เนาะมื้อนี้ก็สิมาอ่านเบิ่งบ้าน อันพญาสามเนาะเพิ่นว่าโครงการหลวง
อืม
ก็เลยสิมาถามเราเบิ่ง
โครงการหลวงนั่นแหละ
อัน สวัสดีพ่อใหญ่
อืมอยู่ดีไปฮะ
<laughs> ครับ โครงการหลวงนี่เพิ่นนั่น
พอพวกอบตเขาก็ว่า ไอ้พวกร่องเนี่ยเขา ก็ยังเขาก็ไอ้พวกที่เป็นหัวหน้าเขานี่
ครับทั้งอันผู้ใหญ่บ้านทั้งอบตทั้งอิหยังนั่นล่ะอัน
อืม สิมาเฮ็ด
โครงการนี้เท่าใดก็จักแสนก็เพิ่นว่าน่ะ
280,000
280,000 อันนี้ที่เพิ่นอนุมัติอันที่เพิ่นเว้ามานี่เพิ่นว่าจักเดือนแล้วครับนี่
ตะกี้ว่า ก็หลายเดือนแล้ว
2 ปีแล้ว
ถ้าปีกายนี่ก็แม่น
ถ้าปีกาย
ปีนี้
ก่อนแม่
ปีกายนี่ปีนี้ก็ว่าสิมาเฮ็ด
ย้ายนี่มันก็ เมื่อวานเมื่อก่อนก็พอ
ฮะ
ปีกายนี่มันก็
ปีกายเมื่อวานเมื่อก่อนหัวจะผ่านมาได้อัน10กว่ามื้อละครับ
อืม
วัน
ยกบ้านให้กับอัน ก็ยังกับผู้ยากจนติฮะ
เออ
ครับผู้ยากจน
ไม่เคยอยาก
280,000วันนี้ก็ผ่านมาอัน เพิ่นว่างบตกมาหยังเนี่ยครับอัน
ว่าตกมาแล้วคนเขาว่าประธานเปว่าตกมาแล้ว
ท่านสีเขาว่าตกมาแล้วแต่ว่าไว้มาเที่ย
แต่ว่าว่าอะไรผู้นี้ผู้ก่อนมาเนี่ย
ครับ กะคงสิใจเย็นๆจักหน่อยนะครับเพิ่นมันอันมันตกมาแล้วให้จังได๋ให้ใจเย็นบ่เย็นแล้ว
ฮะ ก็ตกมาก็เคยตกมาก็โดนแล้วล่ะ
อ่า
แต่ว่ามันบ่เห็นมาจากเที่ย
กว่ามันสิผ่านนั่น
หรือมันค่าโรคโควิดก็บ่ฮู้
<laughs>
อันนี้ตอบบ่ได้
ครับครับ
เป็นค่าโรคโควิดนี่
ไปบ้าน
ทุกมื้อนี้ไปเฮ็ดอิหยังล่ะเนี่ยอันไป
ไปเฮ็ดงานไหว้พระที่วัดบ้านแดง
อ๋อเฮ็ดงานนั่น
เฮ็ดศาลาเฮ็ด
เฮ็ด รับจ้างเฮ็ดจังได
รับจ้าง
ครับครับ
เฮ็ดศาลา
รับจ้างกับว่าได้เงินพอบาทดอก
เอา
วัดเพิ่น
เอาเงินเพิ่นมาเนี่ย
ครับ เอาเงินมาถมดิน
เอาเงินมาถมที่ดินเนี่ย5,000 6,000
เอาเงินมาก่อนนั่นเอาไป
6,000
เอาเงินมาก่อน
เออ
เออก็แม่นแล้วเอาเงินมาก่อนไปเฮ็ดแทนเพิ่นเนาะ
ไปเฮ็ดแทนเพิ่นนะว่า
โครงการอันนี้เพิ่นเอิ้นโครงการอีหยังนี่ที่สิเฮ็ดบ้านให้นี่
โครงการหลวง
โครงการหลวงเฮ็ดบ้านให้280,000
อืม
ก
ก็เขาว่า 300,000ล่ะแต่ว่าเดี๋ยว280,000
็ โอ้300,000ติแล้ว280,000งบประมาณนี้อัน อำเภอหนึ่งมีจักกันหมู่บ้านเนี่ยที่เพิ่นเฮ็ดให้นี่ครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาว่ามีอยู่อีก4หลัง อยู่นำกัน
ที่หมู่บ้านเนี่ยเขาเฮ็ดแบบที่หมู่บ้าน
4 หมู่บ้าน
สี่หมู่บ้านนี่หมาย
นั่นเขาได้มาเบิดแล้วแหม
ถึงอำเภอหนึ่งหรือจังได
เฮ็ดอำเภอเฮานี่ล่ะ
อำเภอเฮาเนี่ย
เอออำเภอไร่เฮานี่
บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดมาเทื่อละหมู่บ้านบ่จังค่อยบ้านมาฮอดหรือจังได
ก็เฮ็ดมาทีละหมู่บ้านล่ะแต่ว่ามันผ่านแล้วเบิดแล้ว
เขาเฮ็ดมาแล้วหมู่บ้านหมู่นั่นเขาเฮ็ดมาเบิดแล้วบัดนี้
อืม
เขาให้เป็นปีปีนั้นเฮ็ดให้ ผู้นั้นปีนี้มาเฮ็ดให้ผู้นี้จังซี่นะแต่ว่า
อ่า
2-3 ปีมานี่เขามาทายฮอดลูกเขาเอาฮอดใบอันนั้นไป
ครับ
ใบที่เฮียนที่สวนเฮาเนี่ย เขาเอาไปแล้วเขาไม่จัดจังซี่แหละบ่เห็นมาเทื่อเนี่ย
ครับ โครงการหมู่บ้านหลวงเนาะ300,000หากแต่ว่าได้280,000
อืมวางซั่นล่ะ
อันนี้ตามคำเว้าเนาะแต่ว่าจักในรายละเอียดจักอันได้เท่าใดก็บ่นั่นล่ะ
บ่ฮู้เลย
ครับ
อันนี้ก็บ่ฮู้
เราประธานเขาเว้ามาซั่น
นี่ก็เนาะ
เขาบอกมาจังซั่นว่า 280,000
ท่าน
ครับ
ว่าซั่น
นี่ก็ถามมาเป็นปีแล้วเนาะ
อืม
ตั้งปีกายนี่
ถามว่า ตั้งปีกายนี่ฮอดปีนี้เนาะ
ใช่
ครับ กับว่าท่านได้รู้ปีกายฮอดปีนี้ก็ได้ครับ
ค่อยค่อย
อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดนี่คือเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เลยแม่นบ่
แม่น สิแม่นเขามาเฮ็ด
คือเฮาเตรียมที่เตรียมทางไว้แล้วแต่เพิ่นมาเฮ็ดเมิดมาอันมีสร้างมีหยังมาเฮ็ดให้พร้อม
สิแม่นเฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้เด้
มีสร้างมาพร้อมนั่นล่ะ
ครับครับครับ
แม่นบ่ฮู้จัก
นี่ก็มาอันนะถามอันสอบถามคร่าวๆเบิ่งเนาะก็นี่ล่ะพ่อใหญ่สำนามสกุล
ถัง
ชื่อสำลีปีนสัง บ้านฝาผนัง ตำบลเมืองพะไลอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับนี่แหละก็ตัวเรานี่ก็อ่านเมียเราก็แฟนเราแหละก็อ่าน เป็นผู้ลุงผมนี่แหละครับผู้ลุงคนถ่ายภาพละแต่ผมจะพาเบิ่งรอบๆบ้านเพิ่นกับเบิ่งบ้าน กันนี่ละว่าบ้านผู้ยากจนเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เนาะครับเดี๋ยวจะพาอ่าน ครับ ขออนุญาตเด้อพ่อใหญ่
ก็มีผู้เฒ่ามาอยู่นำผู้หนึ่งเพิ่น
ครับเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมอ่านเกียนนั่นทีหลังดอก อันนี้คือบ้านในโครงการครับ โครงการที่หลวงเพิ่นเฮ็ดให้บ้าน ฝาผนังตำบลเมืองพะไล ตำบลเมืองพะไลอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาบ้านไป สำลีปีนาสัง แล้วก็เมียเราซื้ออิหยังเกาะ
คือเมา
ซื้อเมาปีนาสังเนาะ หรือคนละนามสกุล
คนละนามสกุลจังไดผู้เดียวกัน
<laughs> ครับบ้านเดียวกัน
ตามัวตาฝาไปเบิดแล้ว
ครับเรากับผู้เฒ่าแล้วเนาะก็อยู่อันนี่แหละเราก็ตามสภาพเนาะ อันบ้านเฮาครับ <coughs> นี่แหละครับบ้านเราแล้วก็เลี้ยง ไก่เลี้ยงหยังหาฟืนเผาถ่านเผาหยัง
ขายพอได้ซื้อข้าวกินไปจั่งซั่นละ
ครับเผาถ่านนี่ได้อัน ขายดีบ่เนี่ยครับเผาถ่านนี่
เอาให้ว่าจะเปิดออกอย่างมันนั่งอยู่เนี่ย
ขาย แต่ว่า 150
ขายดีแล้ว150
แล้วแต่ว่าอันไม้เด้อบัดเนี่ย
ไม่ผู้ใดให้ก็ไปเอาหมดแล้ว
โอ้หม่องใดไม้ฟรีไม้หยังก็ไม้ผู้นี่ก็ ถ้าอันผู้นี่ก็มาอ้อยเนาะคือสิบ่เป็นถ่านนี่แล้วเนาะผู้
เพื่อนของเขาดอกเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นฟืนหนึ่งเขา อันนี้ท่อนไม้เผาใส่อันเตาถ่านเฮงเลยนี่
นี่มื้อนี้แหละ
ครับเราก็
แต่ไม่เฮ็ดบ่มีรายได้
เกี่ยวก็ว่า ก็เรียกว่าอาชีพเสริมเฮ็ดไปเนาะก็บ่แม่นว่าอาชีพแท้ดอกเนาะ ครับนี่ก็มา เบิ่งบ้านเบิ่งซองครับ ครับ ก็อยู่ตามภาษาไทบ้านเฮาซี่ล่ะ ตามนั่นแหละครับ ครับ
อยู่ตามพ่อข้ามตาย
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ จบเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหลังกี่นั่นไม่ล่ะครับ สนใจก็ติดตามด้วยครับ วิถีคนขยันสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ครับ ก็มื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์พ่อใหญ่สำก็แฟนเรานี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ